เกี่ยวข้องกับเรื่องของ หนี้ธนาคารธกส สาขาลาดกระบังกรณีที่มีการก่อสร้างดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องตลาดน้ำมหานคร แล้วก็เรื่องดังกล่าวก็ได้ นำเรียนท่าน นายกรัฐมนตรีแล้วนะครับซึ่ง เหตุการณ์นี้ก็ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วง ลงมารับเรื่องเพื่อที่จะติดตามผลการดำเนินงานเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวว่ามี ความเป็นมาอย่างไรนะครับก็ เดี๋ยวคงให้ทางท่าน อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้
ช่วยนะครับเพื่อผู้ประกอบการของเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ทาง ผู้ผู้อำนวยการของ ผอ.ทางศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขนะครับเดี๋ยวให้ลงในรายละเอียดรับเรื่องนะครับแล้วก็จะส่งเรื่องตรงนี้เนี่ย